รถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับ คันนี้มีอาการก็คือนะครับขี่อยู่ดีๆ แล้วก็รถดับนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ได้ทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับ แบตเตอรี่ไฟหมดเลยนะครับ เวลาที่ใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไปนะครับ มันก็สามารถสตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทได้ แต่พอเวลาเราถอดขั้วแบตเตอรี่ปุ๊บรถดับทันทีนะครับ อาการที่เราถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วรถดับเนี่ยมันจะมีสองสาเหตุนะครับ ก็คือ สาเหตุแรกก็เกิดจากตัวนี้ครับ ตัวแผ่นชาร์จเสียนะครับ หรือหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วตัวนี้ไม่เสีย หรือว่าเราไปสลับกันนี้แล้วมันไม่เสียนะครับ เราก็จะ มาเช็คที่ตัวนี้นะครับ ฟินคอยนะครับ ฟินคอยหรือว่ามัดไฟนะครับ มัดไฟตัวนี้ก็เป็น อีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้เวลาที่เราขี่ๆแล้วรถดับนะครับสตาร์ทไม่ติด หรือว่าเวลาที่เรา ใส่แบตเตอรี่ใหม่เข้าไปแล้วรถติด แต่ว่าพอเวลาที่เรา ขี่ไปสักพักหนึ่งรถดับนะครับสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ ก็มาจากตัวนี้เหมือนกันนะครับ ของคันนี้คือฟินคอยล์ขาดนะครับ ฟินคอยล์ไหม้นะครับ ตัวนี้ไหม้ไป ตรงนี้นะครับ สายไฟขาดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยสายไฟขาดนะครับ เกิดจากรอยไหม้นะครับ พอไหม้ปุ๊บมันขาดตรงนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าขาดได้อย่างไรนะครับนี่ครับ ขาดไปเส้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการแก้ไขนะครับรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ i นะครับคันนี้มีปัญหาคือสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เบื้องต้นเราได้ทำการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ตอนที่เอามาเนี่ยแบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับไฟหมดนะครับ ก็เลยสตาร์ทไม่ติดพอเราเอาแบตเตอรี่ อันใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยรถสตาร์ทได้นะครับสตาร์ทได้แต่ว่าไฟมัน ไม่ได้ชาร์จมาที่แบตเตอรี่นะครับคันนี้ไฟไม่ชาร์จมาที่แบตเตอรี่นะครับ ก็ วิธีสังเกตง่ายๆ คือเวลาที่เราถอดขั้วแบตเตอรี่ปุ๊บเนี่ย รถมันจะดับทันทีนะครับรถจะดับทันทีเลย เนื่องจากว่า รถคันนี้ไฟ มันไม่ยอมปั่นเข้าเครื่องนะครับ ไฟของชุดปั่นไฟมันมันไม่ยอมปั่นเข้าเครื่องนะครับ เราก็เลยได้ทำการถอด ตรวจเช็ค นะครับตรวจเช็คปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ เราได้ทำการตรวจเช็ควัดไฟตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้มันไม่มีเลยนะครับ ไม่มีไฟออกที่ ขั้วของสายสีขาวนะครับ สายสีขาวกับสีเขียวเนี่ย มันจะเป็น สาย สายลบกับสายบวก สายลบสายบวกเนี่ยมันไม่มีไฟเลย ก็เลยได้ทำการถอดชุดฟินคอยล์ออกมาตรวจเช็คนะครับ ถอดชุดนี้ออกมาปรากฏว่าสายไฟเส้นนี้ขาดนะครับ เป็นรอยไหม้นะครับดูสิครับ เป็นรอยไหม้อันนี้นะครับ เป็นรอยไหม้ ตรงนี้มันจะพันโอบไว้ตรงนี้นะครับ มันจะพันโอบอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันโดนอะไรนะครับ มันเป็นรอยไหม้แล้วก็สายไฟขาดไปนะครับ สายไฟขาดไปแล้ว วิธีการ ซ่อมก็คือ เดี๋ยวเราจะ ต่อสายไฟดูก่อนนะครับเราจะต่อสายไฟเชื่อมต่อเข้าไปตรงนี้นะครับเพราะว่ามันขาดแค่เส้นเดียวนะครับเราจะต่อ ต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นเราจะพันเราจะเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเชื่อมต่อสายไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับตอนแรกมันใช้ไม่ได้นะครับมันไม่มีไฟออกที่ขั้วตรงนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะมา ซ่อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมไปก่อนนะครับเชื่อมบัตรกรีตำแหน่งที่สายไฟขาดนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้ได้ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าไม่ใช้ไม่ได้ไฟไม่พอก็ต้องซื้อของใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับอันนี้เราก็ได้ทำการนะครับ ต่อสายไฟเสร็จแล้วเราก็ใช้นะครับใช้เชือกมัดนะครับมัดไว้อย่างดีนะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับอันนี้แน่นนะครับ ผมเอาเชือกมัดไว้แล้วนะครับแน่นแน่นอนไม่หลุดนะครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบ แล้วมาดูกันอีกทีนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับอันนี้มันมีรอยไหม้อยู่นะครับ มีรอยไหม้แต่ว่าสายไฟมันขาดแค่เส้นเดียวนะครับเราต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับเราก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ที่รถได้เลยนะครับ เเวลาที่เราถอดเนี่ยประเก็นมันขาดนะครับต้องเปลี่ยนประเก็นใหม่นะครับประเก็นใหม่เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับตอนแรกมันขาดขาดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เส้นอันนี้นะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หลอดไฟในการวัดไฟนะครับ ฟินคอยปกติเนี่ยถ้ารอบสูงๆเนี่ยมันจะสามารถผลิตไฟได้ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แต่อันนี้ก็คือว่าไฟมันอ่อนมากนะครับไฟอ่อนเวลาที่เราเร่งแล้วมันก็ยังอ่อนอยู่นะครับแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ไฟปั่นมาอยู่นะครับแต่ว่าไฟอ่อนเกินไปนะครับปกติมันจะได้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ผ่านแผ่นชาร์จนะครับถ้าผ่านแผ่นชาร์จมันจะ drop ลงมาเหลือ สิบสอง โวลต์ครับมันจะคุมอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ นี่เลยนะครับอันนี้สรุปนะครับที่เรา ต่อนะครับต่อไปแล้วนะครับเชื่อมต่อไปแล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ไฟออกไม่ดีนะครับไฟออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าออกไม่แรงนะครับเราก็จะ สาเหตุนะครับน่าจะตัวนี้ชุดนี้ไหม้ด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยชุดนี้ไหม้เหมือนกันเป็นรอยไหม้เลยนะครับ เราก็ได้ซื้อชุดใหม่มาแล้วนะครับนี่เลยนะครับของใหม่มา เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับ อันนี้ผมตั้งย่านไว้ที่กระแสสลับนะครับ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบโวลต์ ครับ โอเค เอาละเดี๋ยวอันนี้ผมสตาร์ทติดแล้วนะครับ รถที่ fin coil ดีเนี่ยเราสามารถถอดขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับดูสิครับ อันนี้ผมถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วมันก็ยังไม่ดับนะครับเนี่ยไม่ดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวัดไฟนะครับว่ามันป้อนเข้าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ นะครับไฟที่ป้อนเข้า แบตเตอรี่อ่ะมันจะประมาณเจ็ดโวลต์นะครับเจ็ดโวลต์ นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราประกอบ แบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสิบสี่ประมาณสิบสี่โวลต์ ไฟหน้าติดแล้วนะครับตอนแรกก็คือว่าไฟหน้ามันดับอยู่นะครับเพราะว่าฟินคอยมันขาดนะครับพอฟินคอยขาดปุ๊บไฟแสงสว่างมันไม่ทำงานนะครับมันก็เลยไฟหน้าดับนะครับ นี่ไฟหน้าติดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิม เวลาที่เราใส่แบตเตอรี่มันจะวัดได้อยู่ที่ประมาณสิบสองโวลต์กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนะครับ
เวลาที่เราเร่งรอบสูงๆนะครับ แผ่นเอ่อมันจะชาร์จไฟเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ มันจะวัดไฟได้อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์กว่าๆนะครับ ถ้าเราเร่งแล้ว เอ่อไฟมันยังไม่ขึ้นก็แสดงว่าแผ่นชาร์จเสียหรือว่าฟินคอยเสียนะครับ